มันกดตัวแสบ
โดนแกล้งกันแล้วนะคะ มังกร มังกร อยู่ไหนมังกรอยู่ไหนเอ่ยเอาวินอยู่ไหนมาวิน มาวินเร
เดี๋ยวอีกนิดนึง
็ว วินอยู่ไหนลูก
สองสาม
มาวินอยู่ไหนครับ
มาวินใจนะคะเนี่ยน่ะน่ะมาวินนะคะ
มาวินอยู่ไหนลูก ไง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 
กายกรรมกายกรรมแม่ดูโอ้โอ้โอ้
โดนแกล้งแล้วนะครับนี่มาวินกับมังกร
สาม
เจ้าลิงน้อยสองตัว น้องใหญ่กำลังหิวข้าวกันอยู่เลยนี่เป็นเวลาช่วงเช้า แต่โดนแกล้งยังไม่ให้กิน เอ๊ะอยู่ไหนกันลูกอืมมาวิน มังกร เร็ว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 
แมวโอ้ โอ้ตายตายตาย
นี่คือแม่ของเขามารวยคนสวย <laughs> วินวินลูกเร็ว
ถ่ายปีใหม่ไหนด้วยน่ะ
ถ่ายแล้ว
นะ
อะเด็กเด็ก
นี่ ยังมีกับเบ้เบ้ เออ